สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มื้อนี้สิมาหั่นหน่อไม้ไว้เฮ็ดหน่อไม้ดองค่ะ อันนี้ซื้อเขามา เขามาขายให้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกะ มันหันบ่ถูกทางเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็นกะอยู่กับหน่อไม้ ฝนตกจักสิไปไส ปอกแล้วนะคะ บ่ได้ชั่งว่าได้จักโล สิมาหั่น ถ่ายเองเด้อพี่น้องเด้อ อย่าดราม่าเด้อ ถ่ายเองนะคะ หั่นเอาแบบเป็นเส้นๆ นะคะ สิได้ใส่ขวดไว้ อันข้างล่างนะมันมีอันนั้น มันก็ได้หลายอยู่เด้ หั่นสวยงามนะคะ เวลาเฮากรอกใส่ขวดนะ ขวดน้ำกินน่ะนะพี่น้อง ต้องแช่น้ำไว้ แล้วก็ต้องล้างน้ำทุกวัน เฮ็ดไป ไว้ต้อนพี่ต้อนน้อง ฝากพี่ฝากน้อง เส้นมันสิสวยนะคะ แบบฝานนะเฮ็ดไปแล้วค่ะ แบบเป็นเส้นอัน เป็นฟันๆ นะ แบบหม้อใหญ่ อันนี้เฮ็ดอันใหญ่ มันเป็นยอดมันพี่น้อง เป็นยอดมันนะคะ ไว้แกงใส่ไก่ แกงใส่ปลาแบบนี้ค่ะ แบบที่เฮาหั่นแบบนี้ค่ะ แกงใส่ไก่ใส่ปลาแซ่บ แต่ถ้าแกงส้มเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ แกงส้มเป็นเส้มๆ จังซี่นะพี่น้อง อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ มันจะเข้าเนื้อเข้าหนัง แกงใส่ไก่ใส่ปลา เอาไว้ซุปก็ได้พี่น้อง ต้มแล้วซุปใส่ปลาทู ตำแกะปลาทู คั่วหอมกระเทียม คนอีสานเอิ้นว่าซุป ซุปหน่อไม้ส้ม เป็นตัวฮิต ฝนตกพี่น้องเอ้ย นครพนมน่ะ ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ อาทิตย์กว่าแล้ว พายุเข้า บางหม่องอะที่ลุ่มค่ะ ที่ลุ่มก็น้ำท่วมนะคะ แต่ของรัศมีหั้นบ่ท่วมค่ะ ไปเบิ่งนาเจ้าของบ่ท่วม แต่ว่าหญ้าตัดไปแล้วแหละ แต่หญ้าหลาย ว่าจักมื้อว่าสิไปแต่เช้าอยู่ เอามอเตอร์ไซค์ไปบ่ได้ ทางเปื้อน ก็เลยต้องขี่จักรยานไปพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ทางเปื้อน ย้านล้มแน่ ปีกายให้วัดถนน แต่ปีนี้ก็ถมดินแล้วแหละ แต่ว่ามันฝนตกมันหลาย ตกหลายมันก็เลยเฮ็ดให้ถนนน่ะ มันเป็นลูกรังหั้นนะ เปื้อน มื้อใดสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งทางเข้านาเป็นจั่งใด แช่น้ำไว้ 3 คืน จั่งมาคั้นเกลือ มันจั่งขาวจั๊วะ สูตรใครสูตรมันเนาะพี่น้อง สูตรใครสูตรมันสูตรฉัน เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดอยู่ได้เป็นปีพุ้นเด้พี่น้องเนี่ย นี่ถึงเวลาหน้านี้แล้ว ปีกายก็เฮ็ดยังสองขวด อันที่เฮ็ดเป็นแล้วก็ อันนี้ยังเพื่อสิเป็น ยังบ่ทันได้กินดอกพี่น้อง เป็นของต้อนของฝากญาติพี่น้อง เฮ็ดไว้ ยามนี้มันถูก คันยามแล้งยามหยังกิโลละ 40 50 ยามนี้โลละ 10 บาท อันนี้กิมซุงนะคะ ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุง เฮ็ดไป ว่างๆ ไปไสก็บ่ได้ ฝนตก ลูกค้ามาเฮ็ดผมก็ได้มื้อละคนสองคนพี่น้อง เพราะฝนมันตกผู้ใดสิมาเฮ็ดเนาะ ว่างก็ต้องหาเวียกเฮ็ด ขายก็ได้ ได้ขวดละ 20 บาท ขวดน้ำกินขนาดกลางอะนะคะ เฮ็ดไป หาเวียกเฮ็ด มันบ่มีหยังเฮ็ดเด้ซะ ต้องหาอันเฮ็ด ฝนตกนอนหลายก็บ่ดี ไปไสก็เปื้อนเปอะ มีแต่ขี้โคลนขี้ตม ตกตั้งแต่ก่อนมื้อเข้าพรรษาพุ้นล่ะพี่น้อง นครพนม จำบ่ได้จนว่าตากเสื้อผ้า ปั่นเสื้อผ้านะ ต้องเอาพัดลมปั่นเลยนะคะ ปั่นหมาดเหม็นอับเหม็นสาบ เพราะว่าฝนมันตกหลายค่ะ มันก็เลยเหม็นอับ ผ้าเฮ็ดผมมันเป็นกระต่ายังบ่ได้ซัก ซักไปมันก็เหม็น มันบ่ได้แดดเลยจ้ะ มันบ่แดดเลย มันครึ้มๆ จั่งซี้มาตลอดเลยพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้ามันก็นั่น ดินมันบวม ต้นบักหอกบักหุ่งปลูกไว้ตั้งหลายก็สิตาย มะละกอค่ะ บักหุ่งค่ะ หน่อใหญ่เด้นี่ หน่อนี้แม่น 2 ขีด อ่อนๆ เฮาเฮ็ดนี่ รับรองว่าอ่อน โอ้ย โอ้ย บัดบ่มีลูกหลานมาขอ ขอไปแกงก็ให้ พี่กับน้องกัน แจกกันไป บางคนเขาเจ้าสับๆๆๆ เอาโลดได้ มันก็บ่งาม มันก็สิอยากเละ อันนี้มันเส้นสวยจ้ะ สม่ำเสมอ เส้นสวยสม่ำเสมอ เวลาแกงก็แซ่บ ยาวโพด ยาวโพด คำว่ายาวโพดก็คือยาวหลายเนาะ ภาษานครพนม ยาวโพด ยามแล้งเวลามันบ่มีหน่อไม้ค่ะ ไปซื้อเขากะ ขวดละ 20 บาทเนาะ ขวดน้อยๆ จักเขาเฮ็ดแบบใดเฮาก็บ่ฮู้ เฮาเฮ็ดธรรมชาติ ใส่แต่เกลือหั้นนะ คั้นหั้นนะพี่น้อง เวลาดองหั้นนะ บางคนก็ใส่น้ำซาวข้าวได้ บางคนก็ใส่ข้าวสารได้ สูตรไผสูตรมัน ข้าวสารข้าวเหนียวนี่นะคะ เอายัดใส่ขวดนำหั้นนะ เห็นพี่น้องเพิ่นอยู่เพชรบุรี เพิ่นก็ใส่ข้าวสาร เพิ่นเอามาให้สมัยตะกี้ ตอนอยู่มหาชัยเนาะ แต่มากับ มาปีแรกก็เฮ็ดได้ ปีกายนี่ก็เฮ็ด มือนี่เป็นแผลหมด ไปลกหญ้าก็เป็นแผล บ่อยู่บ่เซาเด้จ้ะพี่น้อง ปลูกต้นไม้ บ่ได้ใส่ถุงมือ เห็นหญ้าขึ้นท่วมต้นไม้ก็ซาว มันบาดมือ บาดมือเลือดไหลเลย แต่ว่าเพิ่นก็ให้ระวังเด้พี่น้อง คุมื้อนี้ หญ้าบาดมือ แม่นหยังบาดมือนิดๆหน่อยๆ ไปซาวขี้เหงื่อขี้ยุกค่ะ ได้แผลหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เห็นบ่ มันบ่ซูมบ่พี่น้อง นี่เด้ เห็นบ่แผล <laughs> อันนี้ ใส่ยาแล้ว ถืกขี้เหงื่อขี้ยุกมันอันนั้น มันสิเฮ็ดให้อันติดเชื้อในกระแสเลือด นิดๆหน่อยๆนะ หญ้าตำแข้งตำขานิดๆหน่อยๆ บางเทื่อเพิ่นไปไฮ่ไปนาไปถืกหอยเลีย มันเป็นแผล ติดเชื้อในกระแสเลือดเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลมาแล้ว รัศมีจั่งว่าเอาว่าฟ้าวมาใส่ยา แข้งขาเป็นแผลนี่บ่ได้ลงน้ำเด้อ เพราะว่าคุมื้อนี้น้ำเขาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะในนานะ ย้าน พี่น้องคือสิเบื่อคุยไปนำ บ่มีหยังสิเฮ็ดเด้ซะ คันสิไปเก็บเห็ด กระดูกสันหลังบ่ดี เว้าแล้วสิได้เว้าให้ฟังเรื่องกระดูกสันหลังบ่ดี ไปวัดวันอาสาฬหบูชาน่ะ อันย่างลงมา ฟ้าวมา ใส่บาตรกรวดน้ำแล้วแหละ ถือตะกร้าลงมา เอาของไปวัดเนาะ ตอนไปก็บ่เป็นหยัง ตอนมาลงจากศาลาวัดมา ลื่นหงายท้อง ปัง มันขี้ตะไคร่น้ำหลายนะ บัดนี้ลำไม่ดีแล้วก็โทษปี่โทษกลอง ผู้ใด รัศมีจั่งว่า ว่าลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ไปติว่ารองเท้าบ่มีดอกยาง ลูกชายก็เว้า ลูกชายกับสามีมาเนาะ แม่ รองเท้าแม่น่ะไม่มีดอกยาง เอาทิ้งขยะเหอะ กับโมโหเนาะ สูน สิเอาไปถิ่มขยะ ลูกใภ้ผัดมาเห็น แม่รองเท้ายังดีๆ เดี๋ยวเอี้ยงใส่กลับสมุทรสาคร ลูกสะใภ้ว่า ติแหละ บัดนี้ลูกผัวเมือแล้ว มาคิดได้บัดนี้พี่น้อง เวรกรรมอีหยังกูน้อ ขนาดไปเฮ็ดบุญยังลื่น เพิ่นว่า ลื่นหงายท้อง บ่ได้กรวดน้ำให้ อันก็กรวดน้ำอันนั้นให้สัมภเวสีอยู่นะ เพิ่นคิดเอาเองหั้นนะพี่น้อง เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียว เพิ่นนอนแล้วเพิ่นคิดแหละว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหยังจั่งซี้ หงายท้อง นอนตะแคง นอนตะแคงได้แต่ข้างซ้าย ข้างขวานอนบ่ได้ นอนหงายก็บ่ได้ มันเจ็บ เอาดากลงดากเขียวพี่น้อง บาดแล มาคิดว่าเวรกรรม หมู่ฝูง บางคนเขาเจ้าก็มาถาม มาถามข่าวอยู่บ้านเนาะ บางคนเขาเจ้ามาทำผม เขาเจ้าก็ถามว่าได้ยินว่านางหมีหั้นลื่นล้มบ่ จ้า บาดแล น้องสาว ลูกเพิ่นรู้จักกันนี่แหละ เอิ้นเพิ่นน้องสาว เพิ่นโทรมาเล่าให้ฟังว่า เอื้อย เจ้าเป็นจั่งใด เพิ่นโทรมาถาม กะเจ็บหั้นแหละนาง กินยาแก้อักเสบ นวด กินยาพาราแก้ปวด อันหลวงตาเพิ่นก็ลื่นล้มคือกันกับเจ้าหั้นแหละ บ่ได้บิณฑบาตหลายมื้อแล้วหั่น จักมื้อหั่น พากันไปอันล้าง เอาปูนขาวไปขัด รอบศาลาวัดเลย เพราะว่าขี้ตะไคร่น้ำมันหลายเนาะเอื้อยเนาะ เออ อยากว่าอยู่ อันเอื้อยหั้นโทษแต่ว่า รองเท้าบ่มีตุ่ม มันบ่ยึดที่ไหนได้ ขี้ตะไคร่น้ำหลาย โทษว่าเวรกรรมอีสังอีก ขนาดพระ บ่แม่นเวรกรรมดอกเอื้อย อันหลวงตาเพิ่นอยู่ในวัด เพิ่นก็แฮ่งอยู่ในศีลกินในธรรม เพิ่นยังลื่น มันเป็นในขี้ตะไคร่น้ำ จักมื้อจั่งพากันไปอันล้าง ซื้อปูนขาวมาโรย แล้วเฮาจั่งฉีดน้ำ เอาแปรงทองขัด ทำความสะอาดรอบบริเวณศาลาวัดเลย จักหน่อยผู้เฒ่าผู้แก่ไปวัดไปวาสิมื่นล้มอีก ว่าซั่น คุยกันค่ะ ก็ไปวัดยังมื่นล้มเนาะ ก็คิดไปหลายแล้ว รัศมีก็ได้ เจ็บตั้งเท่าใดมื้อ นอนอยู่ 3 มื้อ เอาก้นลง บ่ได้เอาหัวลง หงายปึ้งลงทางหลังค่ะพี่น้อง มื้อนี้คือสิได้คุยหลายเนาะ กราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องรัศมีฟรีสไตล์ ขอบพระคุณมาก ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลกองทองไหลมา ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ